มีอัลบั้มของพี่กันทุกอัลบั้มไหม
แทบจะทุกอัลบั้มครับ ตั้งแต่ อัลบั้มรวมเดอะสตาร์ เป็นอัลบั้มเดี่ยวของเขาอัลบั้มกันเอง แล้วก็จะมีรวมเพลงต่างๆ ที่มันเป็นเพลงในละครต่างๆ ที่มีพี่กัน
อ่าฮะ
ก็ซื้อมา ซื้อจนแม่ถามว่า ระหว่างไม่มีเงินกินข้าวกับ อัลบั้มซีดีของพี่กันเลือกอะไร ผมเลือกไม่มีเงินกินข้าว
โอ้
ผมก็เลยอยากจะทำเพลงคู่เขาเพื่อหาเงินคืนทุนให้แม่ตอนนี้
<laughs> แล้วก็ทำเพลงคู่กับพี่กันจริงๆ
ได้ทำจริงครับ มันเป็นเหมือนฝันที่เกินฝันแล้วเขารู้สึกว่า
ครับ
ผู้ชายคนนี้วันที่เราไปนั่งคุยกันเรื่องเพลง
นะ
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากสานฝันให้น้อง ไม่เป็นไรค่าใช้จ่ายต่างๆพี่ไม่เอา เดี๋ยวพี่มาให้ฟรี
<laughs> ดีนะ
ดีมากครับ มันเป็นการ support ความรู้สึกที่ดีมากๆ แล้วรู้สึกว่า เราไม่ผิดหวังจริงๆ ที่ยกผู้ชายคนนี้เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ตลอด 14 ปีที่ผ่านมา